สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับหน่อยพากินครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเมืองวิธีนึ่งข้าวเหนียว ลางคน ลางคนนึ่งบ่เป็นเนาะ
อืม
อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวสารนะครับ ไปมา มา แช่กับน้ำ
ไว้คืนหนึ่งอะ
แช่กับน้ำเปล่าไว้สักประมาณคืนหนึ่งก็ได้มันจั่งสิอ่อน
อืม
นะ ถ้าเราบ่มีเวลาก็แช่ไว้จัก สองสามชั่วโมงก็ได้ เนี่ย อันนี้แช่ไว้คืนหนึ่งครับแล้วเราก็สิ ล้าง เอามาสะเด็ดน้ำก่อน ใส่หวด แล้วค่อยเอาน้ำเทลงมันเนาะ
อืม
อันนี้เขาเอิ้นว่าน้ำข้าวหม่า แม่นบ่
จ้ะ
จ้ะอืม อืม น้ำข้าวหม่าเก็บไว้สระผมสระผมก็ได้เด้อพี่น้องมันก็ แม่นบ่
อืม
มันก็ดีเดะล่ะน้ำข้าวหม่าสระผมแม่นเนาะ สมัยเด็กน้อยเขาเจ้าเอาน้ำข้าวหม่าเดะสระผมเนาะ
อืม
อืม ข้าวเหนียว เป็นเสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวให้มันเสด็จนะ
ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็สิไปค้างไฟด้วยหม้อนึ่งนะครับ เนี่ยครับหม้อนึ่งใส่น้ำกับพ่อ ประมาณ สองข้อ
อืม
สองข้อนะ อืมสองข้อมือ นี่ใส่น้ำ เปิดไฟก็บ่ต้องเปิดไฟแห้งครับถ้ามีเตาถ่านก็ กะนั่นละพอดี เตาถ่านนะครับค้างไว้ ปิดฝาไว้ ปิดฝา
แป๊บนึง
เปิดไฟก็ประมาณนี้ครับ อืม จะเปิดแห้งเดี๋ยวมันจะไหม้หม้อน้ำมันสิบกบ่ทันสุก อ่ะปิดฝาไว้ จักประมาณจักนาที
ห้าถึงสิบนาทีเดี๋ยวก็จังมากลับอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวก็ต้องมากลับอีกเทื่อนึงครับเดี๋ยวจะมาเปิดเมืองอีกประมาณ ห้านาทีเดี๋ยวค่อยมากลับกลับ เอิ้นมาทรายเขา
ซึกซิก
เออซิกซิกเขา
กลับถ้ากลับด้าน
เออถ้าทรายเขามันสุกแล้วแม่นบ่
เออ
จ้ะเดี๋ยวจะมาเมืองครับ
อืม
นึ่งไว้ประมาณ สิบนาทีครับ หนึ่งเตาแก๊สเปิดออกเมืองพวกนะสุกเรียบร้อยพี่น้อง
กลับจะเข้า
กลับจะเข้า
ปุ๊บปุ๊บแน่นบ่
อืมกลับด้าน อืม
ง่ายบ่
สุกเรียบร้อย
เดี๋ยวจังไปใส่
ปิดฝาไว้ อืมจังไปใส่ ปิดฝาไว้จัก สองสามนาที
จ้ะ
จ้ะ ปิดแก๊สครับ เสร็จเรียบร้อย เปิดฝามึง อืม ไปทรายบัดนี้ อ่ะ ได้เวลาการทราย เฮาก็เอาน้ำพรมๆ กระด้ง หรือบ่สิเป็นกระสอบก็ได้เด้อ ถ้าบ่มีกระด้งพาข้าว อืม
คนให้อายมันออกก่อน
คนให้อายมันออก
จิบของเขา
คนให้อายมันหยอกออก บ่แม่นเฮ็ดเหล้าโทเด้ อันนี้คือนึ่งข้าวซื่อๆเด้อพี่น้อง
คนให้อายมันออกก่อน
อืม
เวลาเราไปใส่กล่องมันจั่งบ่แฉะ
จ้ะ เดี๋ยวสิเข้าใจผิดว่าเฮ็ดเหล้าโทเด้อ ตำรวจมาจับเด้ ม้วนม้วนครับ ปั้นปั้น ปั้นใหญ่ๆ แล้วก็ใส่ติ๊บข้าวเรา อืม โอเค ปั๊บ ปิดฝา
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
สำเร็จครับพี่น้อง ขอบคุณครับที่ติดตามหน่อยพากิน ฝากกด ซับสไครบ์ หน่อยพากินพร้อมเด้อครับ เด้อ นึ่งข้าวง่ายๆครับ มันหยังยุ่งยาก สวัสดีครับ